สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาผ่อนคลายด้วยวิธีน้ำอุ่น น้ำอุ่นเอาเกลือโรย ผ่อนคลายเท้า ให้สบายขึ้น ร่างกายเป็นเมื่อยๆพี่น้อง ก็เลยหาแนวเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหลาย พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ น้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ เอาน้ำอุ่นๆพอประมาณ ผสมน้ำอุ่นๆ เอาเกลือโรยแล้วก็แช่ แช่จนกว่าน้ำจะเย็น หรือเท่าที่เรามีเวลาค่ะ จะรู้สึกสบายมากเลย จะแช่ประมาณ สิบนาทีค่ะ รู้สึกสบายมากเลย ใครอยากเอาไปลองทำก็ทำเลยนะคะ เท้าแช่น้ำอุ่น เป็นการดูแลตัวเองอีกขนานหนึ่งค่ะ